แทน วันนี้ เอ้ย เรามาต่อกันที่ แทนแทน กินอะไรไปบ้างน้องหมี
ดูน้ำกดอยู่
ว้า ดูเต็มเลยอะ <laughs> โอ้โห วันนี้เรามาดูหนังกัน แล้วเราก็มากินอะไรก็ไม่รู้ สเต็ก สเต็กหมดไปสามถาดหนึ่ง สอง สาม อันนี้ข้าวอะไร
ข้าวไก่เทริยากิ
ข้าวไก่เทริยากิอีก แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามหมดแหละ แล้วก็ข้าวมันไก่ใช่ปะ แล้วก็มี ขนมหวาน โอ้ กินเหรอ โอ้โห ดูตัวเป็นหมี่เลย อร่อยไหม หมดไปเท่าไหร่ จิ๊บจิ๊บ
ประมาณสามล้าน
ไม่